สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะคะทุกคนวันพฤหัสบดีนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ สิบสอง ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนวันที่ สิบสอง นะคะใจให้เด่นรอบเช้า ศูนย์ และ เก้า เด่นรอบบ่าย หนึ่ง และ ศูนย์ รอบเช้ามา แปด แปด สาม เจ็ด สอง หลุดค่ะพี่น้องเลขเด่นประจำวันก็หลุด สี่ กับ เก้า ก็หลุดนะคะ รอบบ่ายใจให้ หนึ่ง และ ศูนย์ มาคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน เก้า ศูนย์ เก้า เก้า แปด นะคะทุกคนเสียดาย เก้า แปด เก้า อยู่รอบเช้านะพี่น้องเข้าคู่ตัวเด่น ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เลขเด่นประจำวันมาไหมเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายเก้ามาสามเด้งเลยนะคะทุกคนทั้งหลักร้อยเนาะพี่น้องเลขสี่หลุดนะคะ เอา ไปต่อรุ่นต่อพี่น้องวันที่สิบสามนะคะทุกคนก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะมาช้ากว่าปกติเด้อพี่น้องเพราะว่าใจเลิกงานค่ำนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนสำหรับวันที่สิบสามนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่เจ็ดและหกนะคะความน่าจะเป็น มาดูคู่ความน่าจะเป็น เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด หกนะคะ หก เจ็ด เจ็ด หก หก สี่ สี่ หก หก สาม สาม หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก ห้า ห้า หก หก แปด แปด หก นะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสามมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ แปด แปด สี่ นะคะสามค่ะ สาม สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม หก หก สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า ห้า สาม สามเก้า เก้าสาม นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้องเป็นจังไดค่ะพี่น้องคะพี่คู่ใดมากบอ ชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นนะคะเจ็ด หก สี่ สาม เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หก หก สี่ สี่ หก หก สาม สาม หก สี่กับสามรอบบ่าย สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สาม สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม หก หก สาม เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้ากับเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นเจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นสักคู่นะคะทุกคน หกค่ะหก ห้า ห้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก นะคะทุกคนค่ะ สี่กับสามรอบบ่ายและห้ากับศูนย์เป็นสี่ ห้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่นะคะทุกคน สามค่ะสาม ห้า ห้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะคะทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ค่ะมีคู่ไหนชอบบ้างไหมคะ ชอบตามต่อได้นะคะทุกคนไม่ชอบเลื่อนผ่านได้สถิติมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคู่ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านชอบตามไม่ชอบก็ถ้าชอบตัวเด่นก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบเนาะค่ะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขหูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ